สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในวันที่สิบเอ็ดของเทศกาลรับเสด็จนะครับ หัวข้อในเช้าวันนี้คือคำสัญญาของพระเจ้าผู้ที่เขียนบทความเฝ้าเดี่ยวคือท่านศาสนาจารย์ทวิพงศ์ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่เจ็ดข้อที่แปดถึงข้อที่สิบหก สองซามูเอลบทที่เจ็ดข้อที่แปดถึงข้อที่สิบหกนะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เพราะฉะนั้น บัดนี้เจ้าจงกล่าวแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเราว่าพระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เราเองนำเจ้ามาจากทุ่งหญ้าจากการตามฝูงแพะแกะเพื่อให้เจ้าเป็นผู้นำเหนืออิสราเอลประชากรของเรา เราอยู่กับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป และได้กำจัดศัตรูของเจ้าทั้งหมดให้พ้นหน้าเจ้า และเราจะทำให้เจ้ามีชื่อเสียงโด่งดังเช่นเดียวกับชื่อเสียงของพวกผู้ยิ่งใหญ่ในโลก และเราจะกำหนดที่หนึ่งให้อิสราเอลประชากรของเราและเราจะปลูกฝังเขาไว้เพื่อพวกเขาจะได้อยู่ในที่ของเขาเองและไม่ถูกรบกวนอีกและพงศ์พันธุ์ของคนอธรรมจะไม่ข่มเหงเขาอีกดังที่ผ่านมา ตั้งแต่สมัยเมื่อเราตั้งพวกผู้วินิจฉัยเหนืออิสราเอลประชากรของเราและเราให้เจ้าพักสงบจากพวกศัตรูของเจ้าพระยาเวห์ตรัสแก่เจ้าอีกว่าพระยาเวห์จะทรงให้เจ้ามีราชวงศ์เมื่อวันของเจ้าครบแล้ว เจ้าจะล่วงหลับอยู่กับบรรพบุรุษของเจ้า เราจะตั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้าคนหนึ่งสืบต่อจากเจ้า ผู้ซึ่งเกิดมาจากตัวเจ้าเองและเราจะสถาปนาอาณาจักรของเขาเขาเองจะเป็นผู้สร้างนิเวศเพื่อนามของเราและเราจะสถาปนาบัลลังก์แห่งราชอาณาจักรของเขาให้อยู่เป็นนิจ เราจะเป็นบิดาของเขาและเขาจะเป็นบุตรของเราถ้าเขาทำบาปเราจะตีสอนเขาด้วยไม้เรียวของมนุษย์ ด้วยการเฆี่ยนอย่างบุตรมนุษย์ทั้งหลาย แต่ความรักมั่นคงของเราจะไม่ละไปจากเขา ดังที่เราละจากซาอูลซึ่งเราได้ถอดเสียให้พ้นหน้าเจ้า ราชวงศ์ของเจ้าและอาณาจักรของเจ้าจะตั้งมั่นอยู่ต่อหน้าเจ้านิรันดร และบัลลังก์ของเจ้าจะมั่นคงนิรันดร นี่คือสิ่งที่นาธานผู้เผยพระวจนะได้กล่าวในนามของพระเจ้าให้กับดาวิด พี่น้องครับ ความรักมั่นคงของพระเจ้าจะไม่พรากจาก ดาวิดฉันใด ความรักมั่นคงของพระเจ้าก็จะไม่พรากจากพวกเราฉันนั้น เบื้องหลังของพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับก็คือดาวิดนั้นได้นำหีบพันธสัญญาของพระเจ้ามาไว้ที่เยรูซาเล็มแล้ว พระเจ้าก็ให้ดาวิดพักสงบจากเหล่าศัตรูรอบด้าน พี่น้องรู้ไหมครับว่ากว่าที่ดาวิดนั้นจะ ได้ครอบครองเยรูซาเล็มดาวิดนั้นต้องสูญเสียผู้คน อยู่ ดาวิดนั้นได้ใช้ความพยายามมากมายเพราะว่าดาวิดนั้นได้รู้ว่าพระเจ้าได้สัญญา และพระเจ้าทรงนำให้เขาโจมตีเยรูซาเล็มและให้เขาได้พิชิตเยรูซาเล็มเดิมทีนั้นเยรูซาเล็มนั้นเป็นของคนเยบูสนะครับ ดาวิดซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้ามากๆดาวิดก็ปรารถนาที่จะ ทำอะไรบางอย่างเพื่อตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า นั่นคือการสร้างพระวิหาร แต่ด้วยเหตุผล ที่เขาไม่เหมาะสมเนื่องจากมือของเขานั้นก็ทำสงครามมาเยอะครับในพระคัมภีร์บอกว่ามือเขานั้นแปดเปื้อนไปด้วยโลหิต ฉะนั้นดาวิด จึง ไม่ได้รับ อนุญาตจากพระเจ้าในการสร้างพระวิหารแต่ลูกของ พระองค์เองก็คือซาโลมอนได้เป็นผู้ที่สร้างพระวิหารในสมัยต่อมา พี่น้องครับ พระเจ้าอวยพรดาวิดมากมาย แม้ว่าเขาจะไม่ได้สร้างพระวิหารตามที่เขาต้องการ แต่เราเห็นท่าทีที่สำคัญ ว่าเขาอยากจะทำอะไรเพื่อพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่พระเจ้ารับเขา นั่นคือสิ่งที่นำมาซึ่งความโปรดปรานของพระเจ้าในชีวิตของเขา ดาวิด กล่าวถึงพระเจ้าว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสจะเป็นจริงอย่างแน่นอน และเป็นกฎสำหรับมนุษย์ทุกคนเมื่อพระเจ้าตรัสอะไรสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่ วันนี้พระเจ้าตรัสในพระวจนะของพระองค์ให้กับพวกเราทั้งหลายทุกคน และนี่คือสิ่งตายตัวและแน่นอนครับ ว่า พระวจนะของพระเจ้าพระสัญญาทุกข้อทุกบททุกตอนนั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คนที่ใส่ใจยึดมั่นในพระวจนะ เขาจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อฟัง และอยู่ในหนทางหรือมรรคาของพระเจ้าได้อย่างถูกต้องถูกทิศถูกทาง พี่น้องครับในพระคัมภีร์ใหม่ ได้พูดถึงเรื่องการเสด็จมาบังเกิดของพระเยซู ทูตของพระเจ้าบอกกับนางสาวมารีนะครับว่า มารีเอ๋ยเธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง ในชื่อว่าเยซู มารีตกใจนะครับ และคิดว่าจะเป็นไปได้ยังไงแต่เมื่อทูตของพระเจ้ายืนยันว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้ากระทำไม่ได้ มารีก็เลยยอมจำนนครับเชื่อฟัง และก็บอกกับทูตนั้นว่าดูเถิดข้าพเจ้าเป็นทาสีของพระเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน พี่น้องครับในเทศกาลเตรียมรับเสด็จเราจุดเทียนสีเหลือง ซึ่งเป็นเทียนแห่งทูตสวรรค์นะครับระลึกถึงเหตุการณ์ที่ทูตของพระเจ้ามาบอกกับมารีสิ่งที่เป็นบทเรียนที่เห็นจากชีวิตของมารีก็คือว่าเธอรู้ว่าเธอเป็นทาสีของพระเจ้า ทาสีก็คือทาส ทาสผู้หญิงนะครับ เมื่อเธอรู้ว่าเธอเป็นทาสี สิ่งที่ เกิดขึ้นกับทาสีก็คือการเชื่อฟัง พี่น้องครับในเทศกาลเตรียมรับเสด็จนี้ เรา เตรียมอะไรให้กับพระเจ้าบ้างครับ สิ่งที่ผมเชื่อส่วนตัวครับว่าพระเจ้า ต้องการของขวัญอะไรจากเรา จริงๆแล้วพระเจ้าไม่ต้องการอะไรจากเราเลย เว้นแต่การเชื่อฟัง และ ชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ ที่พระวจนะของพระองค์ได้เตือนสติพวกข้าพระองค์หลาย ให้เข้าใจถึงความสำคัญของการเชื่อฟังพระเจ้า ให้เข้าใจถึงท่าทีในใจที่ข้าพงหลายจะมีต่อพระองค์ ด้วยการตอบสนองด้วยการเห็นถึงพระคุณของพระองค์ที่นำชีวิตของข้าพงหลายเสมอมา ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดนำพา ให้หัวใจแห่งการขอบพระคุณจะแสดงออกด้วยการเชื่อฟังพระเจ้า ด้วยการยกย่องถวายเกียรติพระเจ้า และเพื่อให้ชีวิตของข้าพงหลายนั้นจะอยู่ในพระสัญญาของพระองค์ตลอดไป ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดนำพาให้คำสัญญาของดาวิดที่พระเจ้าได้ประทานให้นั้นจะเป็นคำสัญญาของพวกเราทั้งหลายทุกคน ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ ที่เป็นพงศ์พันธุ์ของดาวิด ที่เป็น ผู้ที่พิสูจน์พระสัญญาของพระเจ้า คำสัญญาทุกคำสัญญาจะเป็นจริง อย่างแน่นอนซึ่งทำให้ข้าพงหลายได้เกิดความหวัง ขอพระเจ้าทรงโปรดย้ำเน้นเตือนข้าพงหลายให้ยึดมั่นอยู่ในความเชื่อศรัทธาในพระองค์ และมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าในอนาคต ชีวิตของข้าพงทั้งหลายจะมีพระเยซูเป็นผู้นำ ภายใต้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ หนุนจิตชูใจ ให้กำลังใจ เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ เคียงข้างข้าพงหลายเดินไปกับข้าพงหลายอยู่ในข้าพงหลายที่จะเป็นแรงบันดาลใจ สร้าง สิ่งที่บริสุทธิ์ในชีวิตของข้าพงหลายต่อไป ขอขอบพระคุณพระองค์ ขอมอบชีวิตของข้าพงหลายถวายแด่พระองค์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่พระองค์ทรงพอพระทัย อธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
วันเวลาผ่านไปนานนับพันปี ที่พระคริสต์ทรงบังเกิดในโลกนี้ แต่เป็นเหมือนเพิ่งผ่านไปเพียงชั่วนาที ความเป็นปรียังเปี่ยมล้นทั่วโลกา เบธเลเฮมเป็นเมืองเล็กน้อยในสายตาผู้คน แต่พระคริสต์ทรงบังเกิดในเมืองนี้ ในบ้านและโรงแรมทุกแห่งไม่มีที่ว่างให้พระองค์ จึงได้ประสูตินอนในร่างยาต้อยต่ำ อิมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เมื่อท่านนอนบนที่นอนนุ่มๆอุ่นสบาย จงอย่าลืมพระบุตรที่บนร่างยา ในคืนนี้ท่านนอนอยู่ในห้องที่แสนอบอุ่น ให้นึกถึงบุตรน้อยนอนหนาวเย็นกาย แม้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่ยินดีมาลำบากในโลกนี้ เพราะความรักพระองค์ที่มีต่อมวลมนุษย์ จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวลงมา อิมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ อิมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เป็ นามขององค์พระบุตราผู้ทรงฤทัยมนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจ ในพระองค์